สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้เราจะมาติวเนื้อหาภาษาไทย เพื่อใช้สอบโอเน็ตกันนะคะ เนื้อหาที่เราจะมาเรียนกันในวันนี้ก็คือ การพูดค่ะ 1. ความรู้เบื้องต้นการพูด 2. การพูดในโอกาสต่างๆ 3. มารยาทการพูดและชมการแสดง ความรู้เบื้องต้นการพูด คุณจินดางามสุทธิ ได้ให้ความหมายไว้ว่า การพูดคือการเปล่งเสียงออกมาเป็นคำพูด เพื่อติดต่อสื่อสารให้เข้าใจกันระหว่างผู้พูดและผู้ฟัง คุณฉัตรวรุณ ตันรัตน์ได้ให้ความหมายไว้ว่า การพูด คือพฤติกรรมในการสื่อความหมายของมนุษย์ด้วยการพูด โดยใช้สัญลักษณ์ต่างๆ เช่น เสียง ภาษา กิริยาท่าทาง เพื่อถ่ายทอดความรู้ ความคิดเห็น และความรู้สึกจากผู้พูดไปสู่ผู้ฟัง พูดดี หมายถึง การพูดที่ใช้ถ้อยคำที่สุภาพ ไพเราะ ออกเสียงชัดเจน มีจังหวะหนักเบา และน้ำเสียงตามความหมายของข้อความหรือเรื่องราว รู้จักเลือกใช้ถ้อยคำและคำลงท้ายเหมาะสมกับเรื่องราวถูกกาลเทศะ พูดเก่ง หมายถึง กลวิธีการพูดเพื่อให้น่าสนใจ ประทับใจ พูดแล้วเกิดผลดี ผลสำเร็จ คนพูดเก่ง มีวิธีพูดทำให้คนฟังสนใจ คล้อยตาม เพลิดเพลิน มีลีลาเฉพาะตน มีสีหน้าท่าทาง น้ำเสียงสอดคล้องกับเรื่องราวและอารมณ์ คนพูดเก่งจะมีลักษณะดังนี้ 1. พูดได้สาระ
วันนี้นะคะครูอยากจะมาแชร์เทคนิคให้ทุกคนได้รู้ว่าวิธีการพูดแบบไหนที่ทำให้เราดูแพง มันเป็นเทคนิคที่ใกล้ตัวมาก และจริงๆมันง่ายมากเลยด้วยซ้ำนะคะแต่หลายคนเนี่ยมองข้าม นั่นก็คือการใช้คำควบกล้ำค่ะ
2. พูดตรงประเด็น
3 เทคนิคที่เรียกว่า 3 ใจ ถ้าทำ3ใจนี้ได้ คุณจะเป็นนักพูดมืออาชีพได้ ใจแรกคือหายใจ หลายคนเวลาพูดไม่หายใจ เราต้องรู้ก่อนว่าเวลาพูดเนี่ยเราเอาลมเข้าทางปากนะคะ แล้วก็ต้องเอาลมออกทางปาก ตอนขณะพูดเราไม่ได้เอาลมเข้าทางจมูกนะ
3. พูดคล่อง ชัดเจน
บุคลิกท่าทางแบบไหนคะที่ถ้าวันนี้เราอยากจะเป็นผู้นำเราจะฝึกให้เกิดขึ้นกับตัวของเรา ไม่ว่าจะเป็นผู้นำในองค์กรนะคะ ผู้นำที่บ้าน ลักษณะของคำว่าผู้นำคือผู้ที่คนอยากที่จะติดตาม
การพูดในโอกาสต่างๆ 1. การทักทายปราศรัย เป็นมารยาทของทุกสังคม เมื่อพบคนที่รู้จักกัน ย่อมต้องทักทายปราศรัยกัน ควรใช้ถ้อยคำที่สุภาพ ฟังแล้วสบายใจ แสดงไมตรีต่อกัน 2. การแนะนำตนเอง เป็นการพูดเพื่อให้คนอื่นรู้จักว่าเราเป็นใคร เช่น ทำกิจกรรมกลุ่ม ไปฝึกงานติดต่อหน่วยงานต่างๆ การแนะนำตนเองไม่ว่าโอกาสใด ควรมีคำขึ้นต้นว่า สวัสดี และลงท้ายด้วยคำว่า ครับ ค่ะ มารยาทในการพูด หมายถึง กิริยาอาการที่แสดงออกให้ปรากฏทางกาย วาจา อย่างถูกต้อง เรียบร้อย ทางคตินิยมของสังคม ไม่พูดหยาบคาย คำคะนอง ไม่พูดยกตนข่มท่าน มารยาทในการชมการแสดง ข้อ 1 ควรไปถึงก่อนเวลาเริ่มการแสดง เพื่อเข้านั่งโดยไม่รบกวนผู้อื่น ข้อ 2 ไม่ส่งเสียงดัง หรือแสดงกิริยาอาการใดรบกวนผู้อื่น ข้อ 3 ไม่ลุกเดินไปมาระหว่างมีการแสดง ข้อ 4 ไม่ควรมอบดอกไม้ ถ่ายรูป หรือกระทำการใดๆ ระหว่างการแสดง เพราะจะทำให้ผู้แสดงขาดสมาธิ ทั้งเป็นการขัดจังหวะการชมของผู้อื่น ข้อ 5 ควรแสดงการชื่นชมด้วยการปรบมือ ไม่ควรส่งเสียงตะโกนหรือโห่ร้อง ข้อ 6 ไม่ควรนำอาหารหรือของขบเคี้ยวเข้าไปรับประทาน ข้อ 7 ไม่ควรวิพากษ์วิจารณ์ทำให้รบกวนคนข้างๆ ช่วงลองทำดู จงตอบคำถามต่อไปนี้ ข้อ 1 ให้นักเรียนบอกความหมายของการพูดในทัศนะของนักเรียน ข้อ 2 หากต้องการนัดเข้าพบคุณครู นักเรียนจะใช้คำพูดแบบใดให้เหมาะสมที่สุด ข้อ 3 ในความคิดของนักเรียน มารยาทในการชมการแสดงข้อใดปฏิบัติได้ง่ายที่สุด และข้อใดปฏิบัติได้ยากที่สุด จบเนื้อหาตอนที่ 2 แล้วนะคะ ครูลาไปก่อน พบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีค่ะ